ใส่ลงไปแล้ว มาเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาดูเสี่ยน้อยกันนะคะ เสี่ยน้อยหนุ่มโสดของเรานะคะ ทำอะไรนะคะ อ๋อแม่มีก็ไม่จะอวด มีต้นไม้ต้นใหม่อีกแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ต้นไม้จากออฟฟิศนะคะ <laughs> ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ ทุกต้นที่ปลูกเอาไว้นะคะ รอดนะคะ นี่ค่ะ อัปเดตค่ะ อัปเดต จิงจูฉ่ายนะคะ จิงจูฉ่ายรอดนะคะ สีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ ไผ่อะไรไม่รู้ ไผ่กวนอิม ไผ่อะไรสักอย่างหนึ่งก็รอดนะคะ แล้วก็ไอ้ต้นนี้ก็รอด สองต้นนี้รอดนะคะ สองต้นนี้ก็รอดนะคะ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะบอนสี เอ้ยไม่ใช่บอนสี สับปะรดสีนะคะ มันเป็นแง่งกิ่งของมันนะคะ แม่มีเอามาปลูกนะคะ ก็เพิ่งเอามาปลูกค่ะ แล้วก็ต้นนี้ไม่รู้ว่าไม่รู้จักชื่อ แต่ว่าเวลามันออกดอกนะคะ มันก็จะออกตรงกิ่งตรงเนี้ย แล้วก็จะเป็นต้นดอกสีชมพูใหญ่ๆ ส่วนตรงนี้ ไม่รู้จัก มันจะเหมือน หน่อไม้ฝรั่งมันก็ไม่ใช่อ่ะ ที่มันเหมือนหน่อไม้ฝรั่งอ่ะ แล้วก็ไอ้ต้นข้างล่างตรงนี้ก็ขโมยมาจากออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะ รอดนะคะ อะไรที่เราเอามาจากออฟฟิศนะคะ รอดหมดเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็เอามาจากออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะ ของพี่ชัยเขาทำนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีจำไม่ได้ แล้วตรงนี้นะคะ ก็ยังเอามาจากออฟฟิศอีกนะคะ บัวขาวค่ะ แต่ตรงนี้ไม่มีจำไม่ได้ละว่าเป็นบัวสีอะไร มันเป็นกิ่งบัวที่แบบเล็กๆอ่ะ เป็นบัวที่แม่มี่เอาไปโยนใส่ตอนที่ย้ายบ้านนั่นแหละค่ะ ไปไว้ที่หน้าออฟฟิศ แล้วก็อันนี้เป็นบัวขาว บัวขาว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ พอดีว่า เนี่ยค่ะ อ่างบัวนะคะ ที่พี่น้อยก็เตรียมอ่างบัวให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้ดีที่จริงก็น่าจะทาสีอ่างบัว หรือว่าเอาปูนโบกซะให้มันเป็นแบบว่าขัดมันให้เรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังรอดูนะคะ ว่าพี่น้อยของเราจะขัดมัน อ่างปูนหรือเปล่านะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่แม่มี่บอกว่ารักมากชอบมากเห็นใบไหมคะ เดี๋ยวถ้ามันเป็น
เออต่อของอัดดิน
ใบขึ้นมาก็จะสวยนะคะ
ปลูกบัว
นี่นะคะ แต่ต้นนี้แปลกๆอ่ะ คือมันไม่รอดตรงนี้ ไม่รอดตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราปลูก อีท่าไหนนะคะ แต่ตรงแถวเนี้ยรอด หรือว่ามันไม่ชอบน้ำหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบอะค่ะ แต่สองต้นนี้ก็รอดเหมือนกันนะคะ อัปเดต เดี๋ยวเราจะเอาอ่างบัวมาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ดูดิน
ดูวิธีปลูกบัวนะคะของเสี่ยน้อยนะคะ
การวางดินเหนียว ไม่ดินเหนียว
วางดินเหนียวเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ กะว่าเอาบัวเข้าใส่ ต้นนี้นำเสนอเลยต้นนี้รักมากรักมาก บอนขาวนะคะ ยังไม่ได้รดน้ำเลยอะ ถ้ารอดก็โอเค เพราะว่าตอนที่ไปจกมันมา มันไม่ติดหัว มันติดมาแต่ว่ามันก็เป็นราก ต้นนี้รักมากเลยค่ะ ต้นนี้แม่มี่เอาวางไว้ตรงนี้ มีกระถางธูปด้วยนะคะ เวลาจะไปไหนมาไหนจุดธูปบอกปู่บอกเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ นี่ค่ะรักมากรักมาก อยากให้ติดอยากให้ติด นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าพี่น้อยจะปลูกบัวยังไงนะคะ
รอนี้ให้แป๊บ
ต้องรอให้ยาแนวนะคะ ที่ไอ้นี่ที่ยาไอ้ตรงรอยร้าวเนี่ย
รอยร้าว
รอยร้าวของกระถางให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันนะคะ ปอน ไอ้ปอน หมดแล้วนะคะ เจ้าปอนมากินจริงจู่ชายไปแล้วนะคะ1 กอ โอ้โห นะ ทำไมเนี่ย มากินของแม่ทำไมเนี่ย ยัง มีความผิดนะเราอ่ะ กินจริงจูชายแม่ดูดิดูหู กินได้ยังไงอ่ะ กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย แม่อุตส่าห์ปลูกเนี่ย เพิ่งจะขึ้นเลยขึ้นสวยๆด้วยเนี่ย
ถอยถอยปอนถอยถอย
ไปลุงไปเปิดน้ำแล้ว
เอาคุณนายลากสายยางมาให้หน่อย อย่าเพิ่
จับอาบน้ำตัวนี่
งใส่น้ำนะอย่าเพิ่งใส่น้ำนะไว้น้ำไว้ข้างนอก
นี่นะคะ เราก็เตรียมอ่างบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินพร้อมนะคะ แต่น้ำยังไม่พร้อมนะคะ
น้ำไหนครับ
เราจะรอดูคุณชายนะคะ รอดูคุณชายปลูกนะคะ นั่งถ่ายสูงๆนะครับ
สามก่อนะ
Up to you นะครับ ว่างจัดนะคะ อาการนี้ก็คืออาการดีดของยาไม่มีเอายาให้กินนะคะ ก็เลยอยู่บ้านว่างๆไม่ได้นะคะ ต้องหาอะไรทำนะคะ
บ่ทำนอนสบาย สอบนอนก็ได้นอนแหม่ดีเลย
โดนเซอร์ลีนกับเดพากินเข้าไปนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไรดี ยกมานี้สิ ยกมาใกล้ๆแต่คุณชายตา โอ้โห จกแบบไม่ปานีปาใสเลยนะคะ
นี่เป็นบัวอะไรไม่รู้นะ ไหนไม่สวยดึงออก รับรองสวยงาม เตอร์เสียของ เอานะครับนี่ก่อนแรก
ดูนะคะ ในช่างนะคะช่างฝ้าจะปลูกบัวนะคะ
ปลูกมาโหกี่วัดละ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าบัวมันจะรอดหรือไม่รอดนะคะ
ต้องใช้ดินเหนียวปลูก กระถางลงกระถาง ถางบัว Up to you ทิ้ง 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 น้ำขึ้นเต็มก็ลอยแล้ว
เราก็จะคอยดูนะคะ อีกสักประมาณ2วันนะคะ2วันเราก็มาดูกันอีกสักทีเนาะ
จากนั้นก็ปล่อยปลา
รอดไม่รอด
ถ้าเป็นเบาดินมันเฉยๆดินมันเนี่ยน้ำมัน เดี๋ยวพอหนาพอน้ำใสนี่ปุ๊บ โอ้ยสวยจังบรรดาคุณนายเอ้ย
น้ำมันไส้ ดึงดีๆดึงดีๆดึงดีๆสงสารบัวฉันมั่ง
เดี๋ยวนี้ตัดออกได้แล้ว เดี๋ยวมันถึงปงมาถ้ามันมีหักบัว
คัตเตอร์สิครับคัตเตอร์สิครับยกไปใกล้ๆก็คัตเตอร์สิครับ
ถ้ามีรากบัวเดี๋ยวมันก็ออกเอง ตัวนั้นเห็นไหมปรุงละ ขี้หมู <laughs> ของไม่รากไปเจ็ดไม่ตาย เดี๋ยวแค่น้ำสกปรก เราขุดมาอยู่นี่นะ
จะไม่ได้ว่ามีสีอะไรบ้างแล้วอะตอนแรกว่ามีสีม่วง สีน้ำเงินแล้วก็ สี ไอ้นี่ด้วยนะคะ สีขาวอ่ะอันนี้ก็รากบัวนี่
เดี๋ยวก่อน
ขึ้นกอเนี่ย ทิ้งได้ไงเนี่ย ไอ้นี่ก็อีก
มีแรกมันจะขึ้นถ้ามันมี ต้น
กันนี่มีรากอันนี้มันต้นบัวเนี่ยมันต้นของมันเนี่ยดูใบมันกำลังขึ้นกิ่งอยู่แล้ว
ก่อ เดี๋ยวนั้นตัดกว้างกัน
เขามีปุ๋ยบัวใส่เอาไว้ด้วย ว่าเดี๋ยวได้ทะเลาะกันตายอีกอะ
ใส่ได้เนาะไม่มีปัญหา
ดูนะคะว่าจะรอดสักกี่ต้นนะคะ เย็นนี้ไปซูเปอร์ชีปก็อย่าลืมซื้อปุ๋ยบัวไปด้วยอะ ค่ะ ดูนะคะ ดูอ่างบัวเสียน้อยค่ะดูอ่างบัวเสียน้อยเดี๋ยวเราจะค่อยดูกันนะคะ เช้าๆก็มาดูอีกสักทีนึงก็ได้
พอน้ำใสปุ๊บก็ซื้อปลาเอาปลามาปล่อย
ปลามาปล่อยอย่างน้ำประปาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
โหใบขึ้นแล้วครับลอยน้ำได้แล้วครับ ก็มีดอกแล้วนะครับ ดอกชูช่อเนี่ยต้องหาไม้มาปัก ไม้มาปักแล้วก็ตั้ง หยอดไว้จะเนี่ย โกรธเนี่ยเดี๋ยวเงาก่อเนี่ย ถ้ามีเงาก่อปลูกได้ เงาก่อมันเงาะอยู่ มันมีแต่รากมันได้ เจอละสามเงา นี่เงามัน
ไหนเงาบัวเอามาดูใกล้ๆดิ โอเคอันนี้คือเงาบัวนะคะ
เงาบัว
พอเราเอาไปจุ่มดินเดี๋ยวมันก็จะงอกออกมานะคะ ถ้าไม่งอกก็แสดงว่ามันเน่าตายอยู่ในนั้นละค่ะ ปลูกบัวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ก็ถ้าเป็นดินร่วนนี่ก็ไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ พังหมดแล้วดินร่วนเนี่ยเป็นปั้นดินเหนียว ไม่ใจที่
ไปหาไม้มาปักเลยป่ะปักเรารอให้น้ำเต็มนะคะวันนี้น้ำประปาไหล ไหลได้แบบแทบขัดใจเลยอะค่ะ
ดูดน้ำกว้างนะคุณนาย เดี๋ยวต้องดูดน้ำคุณนี่ออกกว้างนะน้ำคุณนี่เขาปลูกนี่ออกกว้างนะ แล้วก็เขาใส่น้ำใหม่ลงไปให้มันใส
อืม
เข้าใจยัง
อ๋อ
เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจอะ
ถ้าไม่งั้นน้ำก็จะขุ่นอย่างนี้ เพราะเราปลูก
พี่น้อยบอกว่าเดี๋ยวพอเราใส่น้ำเสร็จ ปุ๊บนะคะ สักพักหนึ่งเราก็จะต้องดูดออกนะคะแล้วเราก็จะใส่เข้าไปใหม่เพราะว่าน้ำมันจะได้ใสนะคะดูบรรยากาศบ้านไม่มีไหมคะตอนนี้ มืดตึ๊บฝนตก เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดนะคะบ้านไม่มี บรรยากาศรอบๆนะคะ ช่วงนี้เราก็จะมีต้นไม้ดอกไม้อะไรบ้าง จัดบ้านกันใหม่นะคะ ช่วงนี้พี่น้อยกำลังว่างนะคะดีดจัด โอ้ยดูนะคะ ลงทุนมาก
เอาหันมาหันก็ เอา เอา การถ่ายน้ำ
ต้องทำแบบนี้นะคะปลูกบัวต้องทำแบบนี้นะคะ
นี่เราถ่ายน้ำข้างน้ำเก่าน้ำใหม่ออก เดี๋ยวคือน้ำมันใสเลย
โอเค โอ้ยเราจะหาขยันจะแบบนี้มาจากไหนได้ล่ะคะเนี่ย ผู้ชายขยันเนี่ยหายากนะคะแต่ก็ว่าดันมาโสดซะนี่ ดูนะคะไอ้เป็นผู้ประสบภัยต้นหูกระจงนี่ทำยังไงไปขอไฟฟ้ามาตัด
แผงหัวน้องเฮ้ยป้อนมาไว้กับฟรีหรือมาเนาะ
ออกกำลังกายไปหน่อย พอเลิกคิด 2,000 3,000 อะไรกับน้องกับนุ่งจะมาคิดตังคิดเงินคิดคำทำไมวะ
เอาตอนนั้น
กับน้องก็คิดไอ้นี่ฟรีๆไอ้นี่ไปดิ
โทษเล็ก เล็กมาวางนี่ได้อยู่ พอเราวางของเกลือได้อยู่
ทำซะสวยเลยนะคะอ่างบัวเรา
น้ำไปหมดแล้ว ให้มันออกเยอะๆออกไม่หมด
เดี๋ยวจะสวยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาน้ำออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาน้ำใหม่ลงเข้าไปนะคะ ดูบัวของเราก็จะปักเป็นจ๋อมเป็นจ๋อมเป็นจ๋องเป็นแจ๋งเอาไว้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ โอเค
หมดแล้วนะครับพอละ
โอเค น้ำออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำขุ่นนะคะ
เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไร
ต่อไปก็จะเป็นน้ำใสแล้วนะคะ
นี่มุดด้วย
คุณชายของเราก็มีความพยายามสูงมากเลยนะคะ
ผ้าโยนค่อยๆโยนมา
ดูนะคะ
ตอนนี้น้ำขุ่นออกหมดแล้ว
ต้องเอาน้ำขุ่นออกแบบจะต้องเช็ดแบบไม่ให้ขุ่นแบบนี้เลยค่ะ เช็ดขี้โคลนนะคะ
ทีนี้น้ำก็จะใสขึ้น หมดแล้ว ยกเข้าที่
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปล่อยน้ำเข้าแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เข้ายังไงไม่ให้น้ำขุ่นเนี่ย
เข้ายังไงแม่น้ำ ให้มันมาโดนตัวนี้ จับสายไปหน่อย
นั่นน่ะตะกร้าแล้วนะกระป๋องนั่นไง เดี๋ยวถ้าใส่ไปแล้วให้มันล้นลงไปสิ มาใช้ให้ยังอย่าง
โดน
มันก็จะล้นลงทีละน้อยละน้อยทีละน้อย
โอ้โห
ไม่ได้นะคะ ฝุ่นนิดนึงก็ไม่ได้นะคะ
มันจะได้น้ำมันจะได้ใสสะอาด แช่ค้อนหน่อย ปั๊มน้ำก่อน
นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆปล่อยน้ำลงไปนะคะ วิธีปล่อยแบบนี้น้ำก็
จะ
จะไม่ค่อยขุ่นนะคะ
คุณกาเพราะว่านี่ถ้าโดนมาเห็น ถ้าโดนอิฐกับคุณ
เปิดช้าๆ เดี๋ยวมันก็ลงตะกอนเองอะ
ยอดบัวขึ้น ยอดบัวขึ้นสู่ต้นน้ำก่อน นี่เราจะเอายอดเอาไอ้ดอกขึ้นก่อนนะครับ เอาดอกต้นก่อนนะครับ ติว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 ขึ้นแล้วนะครับดอก หาอะไรมัดกัน
แล้วกิ่งขนาดนั้นใส่ดอก ดอกมันจะบานยังไงวะ หักด้วยนะคะดู
ยังรัดได้เลยวะ นั่นมันได้หมดเลย นี่ต้องตัดออกก่อนเพราะว่ามันสูงมันจะบานดอกก็ได้ ตัดออกก่อนตัดออกก่อน น้ำก็จะใสขึ้นฮะเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นโอ้โหขึ้นดอกแล้ว เดี๋ยว โอ้โหน้อยทำไงขึ้นดอกแล้ว
คือถ้าใครเห็นสภาพหน้าแม่มี่ตอนนี้นะคะ <laughs> โอ้ย นี่คือวิธี ปลูกบัวของเสียน้อยเขานะคะ ของพี่น้อยนะคะ หนังยางรัด
อ๋อเพราะว่า
หนังยางรัด
กันมันออกได้
ให้ดอกมันตั้ง
กันได้มันมีหล่องไม่ไฟอยู่ น้ำใสแล้วเห็นไหม
นี่นะคะ น้ำก็เริ่มเต็มแล้วค่ะ ดูแบบ บัวมันก็เริ่มเป็นบัวเนาะ ความสามารถของพี่ชายฉัน ไอ้ใบนี้ก็เขียวเก็บไว้อยู่ นี่นะคะ ถ้าบัวมันไม่เป็นบัวนะคะ ก็จะโดนบ่นไปอีก3วัน7วันนะคะ ไอ้ตัวดีนี้ก็ยังนอนหมอบอยู่ตรงนี้นะคะ หมอบตากแดดไม่กล้าเข้าห้องนะคะ ไอ้ตัวกินจริงจู่ชายนะคะ โอ้โห เห็นแล้วก็ยังเคืองนะคะ แม่ยังเคืองอยู่นะ แม่ยังเคืองอยู่นะ วันนี้รถไอติมก็ไม่มานะคะ แม่ยังเคืองอยู่ ยังเคืองอยู่ ยังไม่ได้ให้อภัยกันง่ายๆหรอก นอนตากแดดไปเลย นี่นะคะ เดินข้ามไปนะคะ ไอ้ต้นนี้ไม่กิน ต้นนี้ไม่กิน ไปเลือกกินต้นนี้ ดูสิคะ ไม่ให้แม่มีเคืองได้ไง ไม่ต้องทำหูตั้งแอบฟังเลยนะครับ ดูนะคะ ทำหูตั้งแอบฟังด้วยนะ มันน่านัก โมโหดีไหม โมโหดีไหม ยังไม่มาหาแม่อีก ยังไม่มาหาแม่อีก ขอโทษครับแม่ยัง โทษครับยัง อะไร
ต้องปิดน้ำนะ
เออ ปิดเองจัดการเอง ขอโทษแม่ยาง หนูไม่สบายเปล่าจับจมูกหน่อย อ้าว จมูกก็ปกติ แล้วทำไมต้องกินของแม่ มันอร่อยเหรอ หิว หิวหรือว่ายังไงเนี่ย ไอติมไม่มา วันนี้รถไอติมไม่มา หิว กินจริงจูชายแทนไง ฮะ ฮะ มันเป็นยังไง ไม่ต้องอ้อน ไม่รอดหรอก ยังไงก็โดนด่าอยู่แล้ว โดนแม่ด่าไปแล้ว วันนี้รถไอติมไม่มาด้วยนะคะ นั่งรอไอติมค่ะวันเนี้ย เมื่อวานนี้รถไอติมมา แต่ไม่มีแกล้งไง ก็บอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านไม่กิน ปอนไม่กิน วิ่งไปถึงหน้าประตูเกาะประตูรั้วแล้วว่ารถไอติมวิ่งไปเฉยเลย <laughs> บอกไม่ทัน โอ้ยดูเขาอ้อนสิคะ เนี่ยกินจริงจูฉายเนี่ย หนูไม่สบายหรือเปล่า หรือมันเป็นโรคอะไร ฮะ โรคกินมั่ว โรคกินมั่ว หรือยังไง หรือโกรธหรือเคืองอะไร วันนี้ก็เห็นนอนทั้งวัน ดูดิ เอาที่วัดไข้มาวัดดูดิ โอ้ตัวก็เย็นไม่ร้อน โอ้ย อันนี้คือแบบ ไอตัวมีความผิดนะครับ อะไรก็ได้หมดถ้าสดชื่น เฮ้ยเฮ้ยจะมาโกนอะไร จะมาโกนอะไรตอนนี้ เอารถไอติมมา รถติมมา รถติม รถติม เขาจำเสียงได้ หลอกไม่ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปค่อยไปดูต้นดอกบัวของคุณลุงเนาะ ลุงน้อยใหม่เนาะ หนูจะไม่ไอ้นี่ใช่ไหม หนูจะไม่ขึ้นไปกระชากต้นดอกบัวของลุงใช่ไหม แม่สั่งเอาไว้ก่อนนะ อันนั้นมันต้นดอกบัวของแม่นะ แม่เอามาปลูกนะ ลุงปลูกให้เฉยๆนะ ไม่กระชาก ไม่เล่น ไม่ยุ้ง ไม่ยิง ไม่ไปยุ่งกับไอ้กระถางบัวของแม่นะ โอเคป่ะ นะ ดูนะคะ เอามือวางอย่างแค่นี้ก็กลนแล้วก็หลับไปละ เอามานอนอะไรตรงนี้ ไปเข้าห้อง เดี๋ยวเราจะมาดูต้นบัวกันใหม่นะคะ ตอนนี้ดูไอ้ตัวที่มีความผิดนี่ก่อน ไอ้ตัวมีความผิดอะมันทำอะไรมันก็แบบ อะไรมันก็ยอมอะค่ะ อย่าอีกนะ ต้นนี้ถึงฉันออกดอกไปแล้วเนี่ย มานอนตรงเนี้ย นอนแมปเฝ้าแม่อยู่ตรงเนี้ย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบัวกันใหม่นะคะ อันนี้ใครมาถกต้นนี้ของแม่อีกแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรวะต้นนี้สองครั้งที่สองแล้วนะ เป็นโรคอะไรมาถกต้นนี้ของแม่เนี่ยปอน จะอยู่ร่วมกันไม่ได้อีกแล้วเนี่ยมันจะทะเลาะกันอีกแล้วเนี่ย ใช่ไหม เป็นเราใช่ไหมมาถกใช่ไหม ถกแล้วข้ามาไว้ต้นตรงนี้ทำไมเนี่ย ทำไม ใช่เสียงรถไอติมเปล่าน่ะ ไปดูดิ กิ้งกิ้งอ่ะ โอ้โห มาถกอีกแล้วนี่ค่ะ นี่ต้นนี้ถกครั้งที่สองแล้วนะ ถกครั้งที่สองแล้วนะ สำนึกจริงวะเนี่ย เราไปดูอ่างบัวเราต่อนะคะ โอเค น้ำใสใบสวยนะคะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ต่อนะคะ อันนี้ฝีมือพี่น้อยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องแม่มี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเดี๋ยวเรามาอัพกันดูนะคะว่าดอกบัวต้นบัวของเราที่ปลูกเอาไว้จะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
ปลาเล็กมาลง